ครับพี่น้องตอนนี้ทั้งสองจอมยุทธ ศิษย์ผู้พอกับศิษย์ผู้ลูกจอมยุทธสีเหยกับจอมยุทธสูงเป็นตาสั่ง เดินทางมาถึงเป้าหมาย เมตรที่ร้อยตามที่จอมยุทธสีเหยคำนวณนะครับว่าถ้าเห็นแม่ถ้าเห็นแม่มิมนี่นะครับผมมันสิยุ่นบ่ได้เกินบ่เกินรัศมีบ่เกินร้อยเมตรไม่ยังลูกคือสิ
มิมใหญ่
ฮะ
มิมใหญ่
อีหลีติ
แม่ครับ
เจริญสุขสวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับ
เอาสูงเป็นตาสั่งกับจอมยุทธสีเหยพอกับลูกพี่น้องเอาถ้ากันเฮ็ดนี่ยังลูก สีเหย
เชื้อเชื้อเพิ่งเป่ามิมครับ
ฮะ
เชื้อเพิ่งเป่ามิม
ที่เอาเตรียมอุปกรณ์ที่ไปเอามิม
แม่ครับ
โอ้มือนี่สิพาผู้ไปหามิมมันบ่
หามิม
เออเอาเอาไปไปพี่น้องเดี๋ยวสิอ่าให้จอมยุทธสีเหย
ซ้ำ ซ้ำจะลอยวันจะมาเอาก้อนได้เปรียบ
ครับ เอาก้อนได้เปรียบมันบ่
แม่น
อ่าเดี๋ยวไปรุ่นพี่น้องว่ามือนี้เฮาสิพอหั่งมิมบ่ เดี๋ยวเฮาสิย่างเลาะหาว่ามิมมันอยู่จังไดเดี๋ยวพี่น้องตามไปเบิ่งบรรยากาศครับผมพี่น้องไปเฮาหันเรียกอุปกรณ์พร้อมไหมลูก พร้อมแล้วไปเดินทางเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าวิธีการเอามิมของจอมยุทธสีเหยนี่เป็นแบบใดแล้วก็อันดับแรกต้องไปเบิ่งกันว่าสิพ่อหั่งมิมหรือบ่พ่อเนาะลูกเนาะขันพ่อก็ถือว่าโชคดีถือว่าหมานขันบ่พ่อก็ถือว่าอ่าบ่หมาน <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวตามไปครับพี่น้องไป ตอนนี้จอมยุทธสีเหยกำลังสังเกตการพี่น้อง เห็นบ่ลูก
เห็นแต่มิมครับบิดตามนี่
ฮะ
แม่มิม
แม่มิม
ครับ
เพิ่นมาบินตอม
ครับนั่นนะตามเต็มเลย
โอ้พี่น้องเห็นบ่เนาะ
มันจะไปทั้งฝุ่น
เพิ่นมาเพิ่นมาบินตอมดอกไม้พี่น้องดอกดอกหวดขา เออ พี่น้องอาจจะเลี้ยวบ่เห็นในในกล้องโทรศัพท์ แต่ว่าอยู่พี่เห็นพี่น้องเพิ่นบินมึงวางวางอยู่พี่น้อง พ่อเห็นบ่พี่น้อง โอ้วิธีสังเกตบ่ลูก
ครับ
นี่คือวิธีสังเกตแต่ว่าหั่งขันหั่งขันเพิ่นมีหั่งอยู่บริเวณนี้เฮาก็สิเลี้ยวเห็น
ครับมันจะอยู่ในแหวกวายเมตรนี่นะครับ
อื มโอ้คือขันเห็นตัวแมงสิแสดงว่าหั่งตรงอยู่แถวนี้
ครับ
ละแวกคือพิกัดนี่บ่เกินร้อยเมตรโอ้อันนี้คือความชำนาญพี่น้อง คือความชำนาญของหลานไส้พระเยโจ จอมยุทธสีเหย ปุ่น อันนั้นจอมยุทธสูงเป็นตาสั่ง <laughs> โอ้ย เอา ดินการคือลูกไส้บ่เนาะพอเนาะเอาตามไปเรื่อยๆพี่น้อง ดอกม่วงมันตอมบ่หำ
ตอบไหมครับ
ดอกม่วงก็ตอมเพื่อกันนั่นบ่ อ่าเดี๋ยวตามไปพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่นว่าสีได้กินหรือสีได้อยากบ่ในการหาห้างมิมมือนี่
ตอบไหม
นะครับผม
มิมเนี่ย
ใส่ เออนี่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 แม่มิมเพิ่นตอมดอกม่วงคือคือเพิ่นมาเอาน้ำหวานจากเกสรของดอกไม้ผลไม้พี่น้อง นี่เขาก็ที่บินตอมอยู่นี่อ่าพี่น้องอาจจะเหลียวบ่เห็นทางโทรศัพท์แต่ว่าอยู่นี่ด้วยตาเป้าคือเหลียวเห็นว่าบินตอมเลย บัดที่นี่จอมยุทธสีเหยบอกว่า ใครเห็นแม่แสดงว่ามีหั่ง รัศมีบ่เกินหนึ่งร้อยเมตร เดี๋ยวเขาจะตามไปปะเอาสูง พุ่นลูกไส้ไปเราเร็วสิยังบ่ท่านเขา ขาสั่นๆสิว่าเจ้าของก้าวเง่าสติ บับ <laughs> กล้องแต่ว่า
เรื่องแล้วเรื่องแล้ว
ไป ตามไปตามไป รุ่นรุ่นพี่น้องว่าสิได้บ่หรือบ่ได้พุ่นพอน้ำนาลูกไปแล้วอ่าปูเดินตามหลัง
มาแล้วพูดแล้ว
ไป ไปตามพ่อกับลูกไปพี่น้อง ลูกยางน้ำนาพ่อยางตามหลัง อันนี้คืออันนี้อันนี้ต้นยังหำนี่
ต้นลำไยครับ
เฮ้ย ต้นลำไยโอ้ป้าต้นใหญ่ตัวนี้
ห้างกระลอก ห้างกระลอก
โอ้หุ่นพอหั่งเราสูง
ห้างกระลอก
ฮะ
ห้างกระลอกเว้ย ห้างมีอยู่สูงนะบ่เอาแม่ลึก
เออ บ่ปกติเขาเคยสิมักอยู่ต้นลำไยเห็นบ่อ่าเฮ้ยลูก
ครับมันอยู่นี่ทุกปี
อืมโอ้ทุกปีทุกปีเคยอยู่นี่ คันเขาเคยมาอยู่ไสเขาก็สิอยู่บริเวณนั้นแม่นบ่ อ่ะแสดงว่าปีนี้บ่ทันมาเนาะไปเป้าหมายต่อไป เป็นได้ท่านจอมยุทธสูง
โอ้เริ่มจะปวดขาแล้วล่ะ
เป็นตะคือได้อยากได้กินบ่
ชื่อแล้ว
เอารุ่นไปจอมยุทธสีเหยด้วยประสบการณ์เพิ่นบอกว่าถ้าเห็นแม่มิมนี่รัศมีบ่เกินร้อยเมตรตอนนี้เฮายางมาได้แล้วอ่า ใกล้สิถึงร้อยเมตรแล้วพี่น้อง ยางมาได้ เก้าสิบแปดเมตรแล้วเหลืออีก เหลืออีกสองเมตรนะครับตามไปพี่น้องตามไป ครับพี่น้องตอนนี้ทั้งสองจอมยุทธ ศิษย์ผู้พอกับศิษย์ผู้ลูกจอมยุทธสีเหยกับจอมยุทธสูงเป็นตาสั่ง เดินทางมาถึงเป้าหมาย เมตรที่ร้อยตามที่จอมยุทธสีเหยคำนวณนะครับว่าถ้าเห็นแม่ถ้าเห็นแม่มิมนี่นะครับผมมันสิอยู่บ่ได้เกินบ่เกินรัศมีบ่เกินร้อยเมตรไม่ยังลูกคือสิ
นิ่มไง
ฮะ
นิ่มไง
อีหลีติ
นะครับนี่
เฮ้ยใส่ละใส่ละ
คุณนะครับให้
ใส่ละใส่ละใส่ละ โอ้เอ้าพี่น้องพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องเห็นบ่นั่น นานมันมันอยู่โอ้อยู่ในอยู่ตัวนี้ไหม
ครับนิ่มไง
อ้าวบ้านนี้ได้เป้าหมายพี่น้องโอ้คือคำนวณแน่นอนใช่ปะจอมยุทธไหมสมแล้วที่ท่านเป็นจอมยุทธ เอา เออเปลี่ยนเก้าเปลี่ยนแปดบ่
เป็นสิบ
เปลี่ยนสิบถอยให้จอมยุทธผู้เพิ่นมีความเชี่ยวชาญ ในการอ่า ทำงานนะครับพี่น้องอันนี้คืออย่าลอกเลียนแบบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือจอมยุทธสีเหยหลานไส้ผมนี่คือเพิ่นผ่านการเอามิมนี่มาหลายแล้วนะครับ เอาทุกปีนะลูกเนาะ นะครับเพิ่นมีประสบการณ์แล้วว่าวิธีการเฮ็ดแบบใดนะครับแล้วเฮาก็สิบ่ทำลายแม่เขานำเด้แม่เพิ่นแม่มิมเฮาสิบ่ทำลายเพราะว่าเฮาสิปล่อยเพิ่นไปให้เพิ่นไปขยายพันธุ์ต่อเฮาสิขออนุญาตเอาตั้งแต่หั่งเพิ่น กับหัวน้ำหวานเพิ่น อ่าเดี๋ยวเบิ่งวิธีการของจอมยุทธสีให้พี่น้อง ว่าเพิ่น สิมีวิธีการแบบใดในการ อ่า ในการนั้น จัดการกับห้างมิมของเพิ่น ให้เบิ่งทุกขั้นตอนเลยพี่น้องพูนอยู่ในในพุ่นพี่น้องห้างมิม โอ้มาสร้างตาดีแท้ โอ้คำนวณแน่นอนอีหลีพี่น้องหลานไส้ พูนเห็นแม่มิมไปตอมดอกหวดคา ดอกม่วงอยู่พุ่นอ่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าคันเห็นแม่นี่ปูบ่เกินร้อยเมตรรัศมีร้อยเมตรนี่ต้องมีห้างแน่นอนว่าซั่นว่า บ้า นี่คือประสบการณ์ล้วนๆเนาะสูงเนาะ
ประสบการณ์ล้วนๆ
เฮ้ยเอิ้นตะอ่อนซ่อน เอาล่อรุ่นพี่น้องว่าเพิ่นสิเอาอ่าใส่วิธีการใดนี่ตอนนี้กำลังทำทางเข้าไปพี่น้อง กำลังทำทางเข้าไป ค่อยๆเด้บ่เฮ็ดแห้งเด้เพิ่นเดี๋ยวพ่อโจต้องออกมาไกลๆจักหน่อย พ่อโจต้องออกมาไกลๆจักหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่ให้เพิ่นได้ยินเสียง คือบ่ไปนั่งข้างๆลูกกำลังใจ
นี่ละเป็นเอาพูดเดียวแล้ว
กำลังใจว่าอยู่ไกลเลยพี่น้อง ใช่
เอาไปให้แล้ว
พี่ พี่อยู่นี่อยู่ในถุงปูพี่ นี่ถุงเก่งปูพี่ นี่พี่น้อง อ่านี่คืออันนี้คืออุปกรณ์ของเราครับ อ่าใส่ ยุงบักพร้าวหรือว่าอ่า เปลือกบักพร้าวแห้งในการ ก่อควันให้เกิดควันนะครับผมพี่น้องเฮ็ดให้เกิดควัน เพื่อว่าเฮาสิได้ไล่แม่มิมออกจากห้างของเพิ่น นี่จอมยุทธสีเหยตอนนี้พรางตัวแล้วพี่น้อง พรางตัวเป็นที่เรียบร้อย โดยมีพอสูงเป็นตะสั่ง นั่งให้กำลังใจกับปูโจ นั่งให้กำลังอ่า บันทึก ภาพให้พี่น้องได้เห็น นะครับนี่พี่น้อง วิธีการ นี่คือวิธีการพี่น้องอาจจะบ่เห็นหั่งเด้อเพราะว่ามันมันอยู่ใน กล้องซูมเข้าไปบ่ถึง
อ้าวผมงามเลย
งามมันบ่ลูกเอาขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตขออนุญาต
มานั่งมาห้องนี่ป่ะไม่ไหว
ฮะ เอาไปเอาไปเอาไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดตองมานำตีใบไม้ได้ครับ ใบอ้อยก็ได้หรือใบไม้ก็ได้ ไปตัดไว้เอาแนวห้องไว้ นะครับนี่พี่น้องนี่บอโอ้เพิ่นเพิ่นถือขว้นเพิ่นก็สิออกจากห้างเพิ่นพี่น้อง เพราะถ้าถือขว้นก็สิออกจากห้าง พี่น้องว่าเห็นชัดเพราะว่ามันอยู่ไก่ มันอยู่ในพี่น้องพูนอยู่ในในพุ่น อู้ห้างบางงามคือหลานวายนี่พี่น้อง อ่าตอนนี้ก็
โอ้ยมันหวานเต็มเลย
อ่าเอาเอาค่อยๆเอาเพิ่นออกมาขอเพิ่นขอเพิ่นเด้อลูกเด้อ ขอเด้อลูกหลานขอไปอยากไปกินเด้อบ่เอาไปค้าไปขายดอก เอาไปอยากไปกิน อืม ลูกหลานเอาไปอยากไปกินบ่เอาไปค้าไปขาย ให้ลูกหลานได้อยู่ได้กินเด้อปู่เด้อพ่อใหญ่เด้อแม่ใหญ่เด้อ นี่แหละพี่น้องคือวิธีการ วิถีชนคนอีสาน หาอยู่หากินตามธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นมิมธรรมชาติพี่น้องหรือว่ามิมปลาเป็นมิมธรรมชาติ ที่บ่แม่นมิมเลี้ยง เป็นมิมธรรมชาติ เดี๋ยวจอนนี้จอนยุดจอมยุทธสีเฮยเพิ่นกำลัง ใส่วิชาพรางตัว ในการ เอาหั่งมิมออกมาให้ได้นะครับ เอาใบอ้อยบ่ได้บ่ลูก อ่ะมา เดี๋ยวเบิ้งครับเพิ่นสิ เอาออกมาให้เบิ้ง ให้เบิ้งทุกขั้นตอนแปลว่าบ่ให้ตัดต่อเลยพี่น้องในการเอาแต่ว่าภาพอาจจะบ่ชัดปานใดเพราะว่าพ่อใหญ่โจเข้าไปบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ในป่า เพิ่นอยู่ในป่าซูมกับบ่ได้ห้างอยู่ใน นะครับเพราะว่าบ่มีบ่มีมุมไปเลยมีอยู่มุมเดียวคือมุมทางหลังนี่ล่ะ มุมด้านหลัง นี่โอ้ย ถือว่าเป็น โชคดี ที่ยางมาแล้วก็มาพ่อแม่ของเพิ่นบินอยู่บริเวณร้อยเมตรคือหลานวา นะครับ หากินหมานี่ลีพี่น้องจอมยุทธสีเหยหลานไส้ เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งวิธีการ อ่า วิธีการ ได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้วโอ้ งาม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 หั่งขนาดเห็นเห็นเห็นอยู่ไกลๆเลยพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ บ่เห็นคักปานใดเด้อเดี๋ยวให้ให้ให้จอมยุทธสีเหยเอาออกมาก่อนจังค่อยเบิ้งหั่งเต็มเต็ม นี่
งามเลย
อย่าให้อย่าอย่าอย่าให้ห่างอย่าให้อย่าให้หักเด้อครับ เอาเมียเพิ่นคือออกข้างในเบิดครับ
มาถึงครับ
ฮะ
ออกมาแบบนี้เลย
ออกมาก่อนแม่นบ่อ่าค่อยๆมาพี่น้องนี่ ออกมาแล้วพี่น้อง บุย นี่ครับ อ่าครับนี่สั้นออกแบบนี้เลยพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้คือเพิ่นเฮาเฮาใส่ขวนเฮาใส่ขวนล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้แล้ว เดี๋ยวหาหน้าเกี่ยวเอา
บ่ได้บ่ได้เอาขวนล่นดิบ่ครับ หึ
เกี่ยวเลย
เออนี่ครับผมคือเฮาเฮาสิบ่ทำลายแม่เพิ่น เฮาสิปล่อยแม่เพิ่นไปคือเก่าขออนุญาตเด้อ นี่ครับเคาะออกแบบนี้เคาะแม่เพิ่นออกแบบนี้
นี่ครับเรียบร้อย
อ่า ไปเฮาย่างนี้จากนี้ที่บ้านนี่
ครับกลับไปทางเขา
ไปเดินตามไป เดินน้ำน้ำนาปูไป นี่พี่น้องนี่ครับครับแม่เพิ่น แม่เพิ่นบ่ได้ตุยเด้พี่น้องนี่บ่ได้เป็นหยังเด้นี่นะครับเพียงแต่ว่าเพิ่นเพิ่นวิ่นควนเพิ่นวิ่นควนเปียกบักพร้าวเดี๋ยวเพิ่นก็สิฟื้นขึ้นแล้วเพิ่นก็สิไปสร้างห้างใหม่อันนี้คือเป็นวิธีหรือว่าวิธีการ นะครับ วิธีการในการเอาไปเขาห่มหำเขาห่มมันเขาห่มอ้อย
ดูเลยมันก็เบอร์ห่าง
นี่ นี่เขาห่มนี่เขาห่มนี่บุ้ยห้างนี่งามพี่น้อง นั่นพอเพิ่นไปเอามาแล้วเดี๋ยวไปตองห้องมาแล้วใส่ละแนวใส่เจ้า
เรือหลด
เอาไป <laughs> ไปแล้วพี่น้องเอา บ่ได้ท่านในหมอดไฟดิฮัม
บอกครับเดี๋ยวมันกระดับเอง
บ่เลี้ยวไปดับเด้อ ดับไฟในสูง
บอก ไม่เหมือนอันนั้นมันกระดับเลย
บ่เลี้ยวห้ามันอันติดเชื้อเพลิงมันไก่ป้าอ้อยเพิ่น เดี๋ยวเขาจังไปเบิ้งไปดับ
อันมันดับเลย
เออ เขาต้องเบิ้งให้แน่ใจว่าดับเพราะว่านี่มันไก่ป้าอ้อยดิ อ่า อ่า ครับผมพี่น้อง อ่อนซ่อนนะครับนี่คือฝีมือล้วนๆของจอมยุทธสีเหยคือคาดการณ์เพราะถ้าเห็นแม่
ได้ปั๊บ
เห็นแม่บินนี่คือรัศมี
ร้อย
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งร้อยเมตร
บ่เกินหนึ่งร้อยเมตรมาลูกคาดการณ์เป๊ะเลยน้ำมากพี่น้อง
ร้อยเมตร
น้ำมันหยอง
บุ้ย
ตัดไปดีกว่ากัน
เดี๋ยวน้ำมีมันหยอง้
โอ ยบักย่างจังเลยพี่น้อง
น้ำมิมแตกแล้วปูเร็วๆ
อ่าฮะ
เพราะว่าน้ำมิมแตกแล้ว
เอาว่าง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 เส้นพระทัด ว่างเส้นพระทัด โอ้ยนี
บอกวางข้างอย่าวางข้างกลางวางไปทางคุณ
่ อ่ะ อุ้ยเดี๋ยวอันนี้มันยกกระโปงอืม นั่นอ่ายกขึ้นมานี่ใช่ไหม โอ้ย เป็นอันว่าสำเร็จกับภารกิจ เอามิมพี่น้องสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีมาตรฐานมานิลีจอมยุทธสีไงพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้สั่งจองมาเลยล่วงหน้าแต่ว่ากำหนดวันบ่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นมิมจากธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นะครับบ่แมนมิมเลี้ยงนะครับเป็นจากธรรมชาติพี่น้องงามแห้ง
ดับแล้วดับแล้วดับแล้ว
อุ้ยงามแห้งเขาต้องไปเบิ่งกันว่าดับอีหลีบ่
ดับแล้วเศร้าดับแล้วเป็นควันแล้ว
งามงามงาม อ้าวคลิปนี้ถือว่าหากินหมานถือว่าสำเร็จปูพอหลานนะครับผมปูลูกหลานมาหาอยู่หากินเอาฝากพี่ฝากน้อง
เศร้า เดี๋ยวเอาพ่อจะไปเบิ่งไฟเดี๋ยว
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนี่คือวิธีอีสานครับหาอยากหากินโดยจอมยุทธสีเหยและจอมยุทธสูงและผู้อาวุโสโจศักดิ์ใจดีเจริญสุขสวัสดีครับบ๊ายบาย